ฮะ
มีสวน
สวนใส เด้น้ำไผ่ อืม แม่น ฝันดีวะ ฮะ คืออยู่ หาไผ่หญ้าเด้อไผ่หญ้าเด้อไผ่หญ้าปลาไปซื้อไผ่หญ้าบ้านนั่นเขาว่าอยู่บ้านซ่องเราจิ้วน่ะแหมอยู่หัวมุม
ของบ่ใหญ่หน่อยเพราะของบ่ใหญ่ก่อนหน่อยแหมของเล่าไพ่หนาไพ่
เออ มีบ่
เขาว่ามันมีว่า
ไปเอาที่ละมื้อนี้ปลา เออ อ่าอีละเอาหาจักทุ่มจะงามล่ะครู เด้ อืม ไผไปแพ้ตา เป็นหยัง ห่วยคือดีแท้ อืม เอาดีตัวนั้นบ่เห็นหงแห่งสำบายตัว นั่นแหละ ตาบอดแห่งดี บ่ได้เห็นหยังจักแนวก็ปิดไปจักแนวนะแม่ บ่ บ่มีแนวอยากได้จักแนว อ้าวตั้งใจตรวจน้ำรับพรสิเฝ้าไปบุญวัดกลางเพิ่นเด้อมื้อนี้ เปิดงานบุญวัดกลางเช้าวันเสาร์ที่ยี่สิบสามเดือนมีนาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น สิบสี่ค่ำ เดือนสี่มืออื่นมือเพ่งเตรียมการเทศเตรียมต้นดอกเงิน โอ้ยหลายขากบ้านน้องโคงเด้อ ไปทอดต้นดอกเงินบ้านน้องโคงมืออื่น บ้านเปียน้อยกับมืออื่นบ่ มื้อนี้บ้านเปียน้อย วัดบ้านเปียใหญ่หลวงพ่อจังหวัดกับมืออื่น โอ้หลายบ้านโคก มื้อนี้ไปบ้านโคก บ้านโคก แม่ละเตรียมคุยืดอกพกถุง อย่าไปถามหาถุงน้ำเขาพกไปหลด ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนระโสยะธามะเน โชติระโส ยะธา วิวัชชันตุสัพพะโรโค เวนัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ภวะอภิวานทนาสีเลสเนจังวน ปัจจายโนจัตตารโอธรรม วานทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังปฏิสังขายโยนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิ วัฏวายนามาทายนามันธนายนาวิโภสนายะ ยาวาเทวายิมาสกายาสาธิติยายาปนายา วิหิงสุปรัตติยาพระมจาริยานุกหายา อิติปุรานันจะเวทนัง ปฏิหังคามินวันจะเวทนัง นาอุปาเทสามิยาตราจะเมภเวสติอนวัจจตาจะภาสุวิหาโลจาติ ยะตถานิตุมหิกรังมัญญาธา เอวังโหตุขอผลปรารถนาของโยมจงเป็นผลสำเร็จ เสสังผู้ขาขออาหารในเด้อพระก็เลยว่าเออเป็นผลสำเร็จซะ บ่บาปบ่กรรมแต่ว่ากินสักวันจังใส่ตา เออ กินอยู่ดีมีแห้งอายุมันขวัญยืน สิบสิตายเศร้าสิตายก็เอาบุญ สงกรานต์สะก่อน ขึ้นหาคำเดือนหา อย่าตายเสียเดือนหามันจะบ่ได้เก็บดูก มันฮอน หายใจไว้เด้อ ผู้ใดเป็นเจ้าภาพเก้าอี้ถวายพระชุดละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ผัดพันหายามหาร้อย ผ่าไตหาร้อย อย่าลืมเอารูปพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาเด้อ รวบรวมเราเด้ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไป แม่เจ้าก็เอารูปพ่อใหญ่อันนั้นมาออกมาในเจ้า รูปอันพ่อใหญ่เก่าเจ้าแม่ยังพ่อใหญ่ยังก่อน เออเออพ่อใหญ่บุญมี เอารูปเล่าออกมาแน่แม่ล้วนเอารูปพ่อใหญ่ล้านออกมาให้แน่เด้อ ผู้ภาคก็เฮ็ดวัดเด้อนั่น เอารูปออกมาสิเป้าไทยส่งเขา เจ้ารูปพ่อใหญ่จิตออกมาเนี่ยไม่ใช่เหมือน